ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Teamfight Tactics กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู comp ลงตัวละครในทีม 12 ตัว ตัวละครระดับสีส้มขั้น 5 ถึง 5 ตัว กองกำลังสุดเดือด และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin ที่เขาจะมีเติมแบบเหมาแพ็คก็จะถูกลงมากขึ้นกว่าเดิมอีก มีเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Summoner War Chronicle และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่FANPAGE Facebook PowerPay หรือไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ในการที่เราจะเล่นแบบนี้ได้นะครับ ก็อาจจะต้องมีความเสี่ยงในทีมพอสมควร เพราะเราต้องหาการ์ดที่ช่วยเพิ่มขนาดของกองทัพที่เป็นตะหลิวอ่ะมันจะเพิ่มขนาดกองทัพแต่นี้ผมเพิ่มขนาดกองทัพได้แค่ 2 นักวางแผนเลเวลเท่าไหร่เลเวล10 อันนี้บวกอีก 2 ก็จะเป็น 12 นะครับแต่ถ้าไม่ถึงมันก็ค่อยๆไล่ระดับเพิ่มขึ้นมา ทีมนี้จะค่อนข้างเสียเปรียบในช่วงแรกเพราะด้วยความที่ว่าเราลงหลากหลายตัวละคร แล้วเราจะเอาทองเนี่ยไปอัพเลเวลฉะนั้นตัวละครอาจจะพัฒนาไปได้ไม่สูง ก็ต้องเลือกเล่นตัวละครเป็นตัวๆไปก่อนนะครับสำคัญของการเล่นทีมนี้นะ ผมว่าน่าจะเป็นในส่วนของแจ็คกากัสกับมูมูเนี่ยเอามายืน ส่วนแจ็คนะครับก็เป็นตัวละครล้วงหลัง ตีได้ skill โคตรโหด ส่วนตัวละคร damage นะครับก็ขึ้นอยู่กับเราอาจจะเล่นเป็น Twisted Fate ส่วนตัวละคร 5 ดาวที่มีนะครับช่วงแรกเราก็อาจจะต้องหาตัวยืนไปก่อนอย่างเช่นยอริกถ้ามีน้องหมึกด้วยก็เอามาใส่นะครับหลังๆก็จะใช้เป็นจิน แล้วก็มีโซน่าแล้วก็ตัวปาระเบิด ทีมก็จะมีประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
Nothing better than a fool playing tough.
All or nothing. Looking good.
Nothing better than a fool playing tough. Let's dance.
Win streak 11รีบฆ่าสังหารอีก2ทีมก่อนที่เขาจะเติบโตครับพี่คิว
แหม
<laughs>
ตัวมันไม่มา <laughs> ให้ทำไงมา
เจอกันเองอีกแล้วโอ้แล้วถ้าผมหล่นนี่ก็คือมันหาร2เลยนะ เอ้ยมันคูณ2เลยนะตั้งความเสียหายเพิ่ม 100% ต้องลองดูแล้วล่ะ
คุณตอบ ได้
ไหวหรือเปล่า
โอ้ยมึงมีตั้ง9ตัวกูมีแค่7ตัว
9ที่ไหน11ตัว
เอ็ดเลยเหรอ
อือฮึเอาขยายทีมมาไง โอ้โหเกือบตาย โคตรแรง ถ้าผ่านรอบนี้ได้ก็ น่าจะมีลุ้นแต่ถ้าสู้ไม่ไหวก็เรียบร้อย
กูจะสู้ไอ้นี่ได้ เหลือคีย์หลักสองตัว เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
กันเอง กันเองปะเนี่ย
5 ดาว ผมเอาลูเซียงมาก่อนแล้วกัน อ้าวได้เวลา1-1กันแล้วสินะ1-1 1-1ต้องหาอัพตัวละครเพิ่ม กลากลัด
ตัวเต็ม
ไหวหรือเปล่า
ไม่มีสตาร์ทด้วย
เจอกองทัพบรรเลงแน่
โอ้โห เจ็บหนัก
เอ้าขายทิ้งทำไมวะเนี่ย กลากลัดกากลัด กากาด เราเจอกันอีกแล้วนะครับพี่คิม
จะสู้ไม่ได้เหมือนเดิม
ใช่เปล่า
โอ้ย
ระดับพี่แล้วนะ
ตัวแน่นเกิน
จืบ โอ้โห ระเบิดมันมาเยอะเลย ขายเอาระเบิดแล้วกัน
เฮ้ยโอ้โหไม่ทัน
ยังมีช่วงต่อเกมอยู่ใจเย็นๆ
อย่าง โยนตัวขายไปหมดเลย
จืบ ผมต้องเลือกก่อนสินะ เกาะ
เมื่อไหร่ย้ายเซิร์ฟจะเข้าครับคุณโบ
อะไรนะพี่
เมื่อไหร่ที่จะย้ายเซิร์ฟได้
ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ มา ลองดูกองทัพ5ดาว ว่าจะไหวไม่ไหว กับแมตช์ชิงชัย5ดาวที่ไหนนะ ตัวละครสีส้ม
โอ้ตัวมึงมีตั้งกี่ตัว นี่กูแพ้จำนวนใช่ไหมเลย
<laughs> 12 ตัว
ตัวไม่โคตรเยอะเลยแหม
เจอ12ตัวเข้าไป รู้เรื่องกันเลยทีเดียว นี่แหละครับแมตช์เกมพอยต์ขึ้นสู่ Silver 2เกมจัดอันดับ ส่วนมากก็จะอยู่ที่ตัวละคร2ดาวทั้งนั้นนะ แต่ผมแค่เน้นจำนวนไง ตัวละครสีส้ม2ดาว5ตัว มีโซน่าเห็นไหมยอริกโหบิวนี้เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ไม่ต้องขึ้น3ดาวด้วย แต่บอกเลยว่าสุดจัดและนี่แหละครับก็คือทีมสุดโหดนะครับ1ทีมที่ไม่ได้ตั้งใจเล่น แต่เขามาเองมาแล้วนี่ก็ทำให้เราสามารถต่อสู้กับทีมอื่นๆได้เห็นไหมทีมพวกอันดับอื่นๆนะครับเขาก็จะมีพวกตัวละคร3ดาวเนี่ยก็จะค่อนข้างเยอะ แต่อันนี้จะเน้นแค่ตัวละคร2ดาวนะครับเพราะว่าทองของเราไม่เหลือ เราไม่อยากจะรีร้านค้าเพื่อหาตัวละครนะครับใช้แค่ตัวละคร2ดาวก็พอฉะนั้นก็ลองเอาไปดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย